มาลองดูตรีโกณข้อนี้ครับ มีสามเหลี่ยม เอ บี ซี อยู่หนึ่งรูป อ่ะ ก็ลองวาดเล่นๆมาเป็นแบบนี้ มี A มี C มี B ตัว เอ ซี นี่ยาวสองรูทสาม บี ซี นี่ยาวห้า มุม A นี่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเป็นมุมป้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็มาถามหา cosine ของ C ว่าเป็นเท่าไหร่ คำถามที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยม แล้วก็มีเรื่องมุมเรื่องด้าน แล้วก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากด้วย อันนี้ก็ชวนให้เราคิดถึงเรื่องกฎสองข้อก็คือ law of sine กับ law of cosine อย่างในข้อนี้ก็ law of sine น่าจะเหมาะสมกว่า ทำไมถึงรู้ว่าเหมาะสมกว่าก็ลองเขียนดูก่อน แล้วดูว่าแก้สมการได้ไหม ถ้าเขียนแล้วแก้ได้ก็ทำต่อได้เลย ข้อนี้ก็เลยเป็น อ่ะ ลองดู law of sine ก่อน law of sine จะพูดถึงว่าถ้าเรามีความยาวด้านที่ชื่อว่า A หารด้วย sine ของมุมที่อยู่ตรงข้ามกับด้าน A เมื่อกี้นี้ ก็จะมีค่าสัดส่วนตัวนี้ไปเท่ากับตัวอื่นด้วย เป็น B หาร sin B แล้วก็ C หาร sin C ถ้าสมมุติว่าเรามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมอยู่แล้วเอามาแทนในนี้ ถ้าแทนแล้วมันแก้สมการได้ก็โอเคทำต่อ แต่ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็อ่ะไปใช้อีกกฎหนึ่งก็คือ law of cosine ด้วย แต่ว่าข้อนี้อ่ะไม่เขียนละกัน ตอนนี้เราก็พอจะเขียนได้ว่าอ่ะถ้าเรามีด้านสองรูทสามตัวนี้ มันจะคู่กับมุมตรงนี้ เพราะว่าเป็นคนที่อยู่ตรงข้ามกันมุม B อันนี้ก็อ่ะเขียนเลยว่าเป็น ถ้าเราใช้ความยาวด้านคือสองรูทสามมันจะไปหารกับ sin B แต่ถ้าเราใช้ห้า ห้า ตัวนี้มันอยู่ตรงข้ามกับมุมหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เลยเป็น ห้า หารด้วย sin หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะว่าการทำแบบนี้นี่ทำให้เราได้มุม B มาเลย อันนี้ย้ายข้างมานิดหน่อย ได้ว่า sin B เป็นสองรูทสามคูณกับ sin หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาหารด้วยหารด้วยห้า เสร็จแล้วก็ต้องมานั่งคิดกันว่า sin หนึ่งร้อยยี่สิบ มีค่าเป็นเท่าไหร่ sin หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ก็เป็นมุมที่อยู่quadrant สองแล้ว เกิน เก้าสิบ องศาไปแล้ว ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ต้องวาดวงกลมหนึ่งหน่วยมาช่วยด้วย ก็คือลองนึกภาพว่าเรามีวงกลมหนึ่งหน่วยอยู่แบบนี้ แล้วก็เรากำลังพูดถึงมุมที่ชื่อว่ามุม หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่เกี่ยวข้องอย่างมากกับมุมที่เป็น หกสิบ องศาลองวาดดูว่า หกสิบ องศาก็จะเอียงเยอะๆหน่อย มันจะไปคู่กับ พวกนี้เป็นมุมที่เกี่ยวข้องกัน ก็อย่างเช่น ถ้าตรงนี้ชื่อ หกสิบ องศา ก็เดาได้ไม่ยากว่ามุมที่เหลือเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ควรจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะว่าเอียงเท่ากัน คนนี้ก็น่าจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หกสิบ ก็เป็น สองร้อยสี่สิบ คนตรงนี้ก็น่าจะเป็น สามร้อยหกสิบลบหกสิบ ก็เหลือ สามร้อย องศา ทั้ง สี่ ตัวนี้เกี่ยวข้องกันมาก ก็คือค่า sine ค่า cos ค่า tan เนี่ย มีค่าเท่ากันหมดเลย พวกมุมเหล่านี้ มันต่างกันแค่นิดเดียวคือเรื่องของเครื่องหมายแค่นั้นเอง อันนี้ก็ต้องจำเครื่องหมายให้ได้ด้วยว่ามุมที่เราจะหาเนี่ยอยู่quadrant ไหน แล้วก็ใน quadrant นั้นเนี่ยคำตอบค่า sine หรือค่า cos ที่เราจะหาเนี่ยค่าเป็นบวกหรือเป็นลบ อันนี้ก็จำได้ไม่ยากก็ใช้วิธีว่าใน quadrant ที่หนึ่งเนี่ยเป็น all All แปลว่าทุกอย่างจะ sin จะ cos อะไรก็อ่ะมีค่าเป็นบวกทั้งหมด quadrant สองจะเป็นตัว S quadrant สามเป็นตัว T quadrant สี่เป็นตัว C อันนี้ก็ไปหาวิธีท่องมาได้ ก็อาจจะท่องว่าแบบนี้ก็คือ all student take calculus ก็มีความหมายว่า quadrant ที่หนึ่งเนี่ยทุกอย่างเป็นบวกหมด sin cos tan อะไรเงี้ยเป็นบวกหมด quadrant นี้ก็คือ student เนี่ยเป็นคำว่า sin ก็คือ sin จะมีค่าเป็นบวก แต่ว่า cos กับ tan จะเป็นติดลบ quadrant สามนี่ก็อันนี้เป็น take ก็คือ tangent ก็แสดงว่า tangent เป็นบวก sin กับ cos ก็เป็นติดลบ แล้วคนนี้ก็เป็น calculus ที่คือตัว C ก็เป็น cosine นั่นเอง cosine ก็เป็นบวก sin กับ tan ก็เป็นติดลบไป อย่างเช่นตอนนี้เรากำลังหา ร้อยยี่สิบ อ่ะ เรารู้ว่า ร้อยยี่สิบ เนี่ยเกี่ยวข้องกับมุม หกสิบ ด้วย เพราะฉะนั้นเขียนต่อได้เลยว่า sin ร้อยยี่สิบ ที่ว่าเนี่ยก็คือ sin หกสิบ นี่แหละ เขียนได้เลยว่ามันมีคำตอบเป็นเท่านี้ แต่ว่าให้ดูเรื่องเครื่องหมายด้วย ร้อยยี่สิบ องศาเนี่ยมันอยู่ quadrant สอง quadrant สองเนี่ยมีเฉพาะค่า sin ที่เป็นบวก ก็เลยเขียนย้ำตรงนี้ว่าคำตอบจะเป็นบวกนะ sin หกสิบ ซึ่ง sin หกสิบ ก็ได้ root สามส่วนสอง แล้วก็เอาค่านี้ไปคิดเลขต่อมาก็กลายเป็น สามส่วนห้า ได้ค่า sin b มาแล้ว แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่คำถาม คำถามไปถามหา cos c การจะหา cos c ได้ก็ควรจะรู้เรื่องมุมด้วยว่ามุม c นี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ และจะไปตรงไหนได้บ้าง sin b เป็นสามส่วนห้า และจะไปหา c ได้ยังไงบ้าง ก็สังเกตได้อย่างหนึ่งว่า เนื่องจากว่าตัว sin sin b ที่เราหามาได้เนี่ยมีค่าเป็นบวก ถ้าอยู่ดีๆค่า sin เป็นบวกเนี่ย มันจะมีอยู่สองเป็นไปได้สองกรณีก็คือ กรณีแรกคือกรณีที่ไอ้เจ้ามุม B เนี้ยอยู่ใน quadrant ที่หนึ่ง เพราะว่า quadrant หนึ่งค่า sin cos tan เป็นบวกหมดอยู่แล้ว หรือไม่ก็อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่มุม B ที่ว่าอยู่ใน quadrant ที่สอง เพราะว่า quadrant ที่สองค่า sin ก็เป็นบวกเหมือนกัน เป็นได้สองแบบนี้ แต่เนื่องจากว่าถ้าเกิดเรามาคิดอีกทีดีๆ เคสที่เป็นไปไม่ได้ก็คือเคสที่สอง เคสนี้ไม่ถูก ด้วยเหตุผลว่าถ้าสมมติว่ามุม B B คือมุมตรงนี้ ถ้ามันอยู่ quadrant สองจริงก็แปลว่าตัวมุมเนี่ยเกิน เก้าสิบ องศา เป็นมุมป้านแน่ๆ ถ้ามุมที่มันเกิน เก้าสิบ องศาเนี่ยบวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยแค่นี้ก็เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปแล้ว ซึ่งก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่า สามมุมในสามเหลี่ยมเนี่ยบวกกันต้องเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่แค่สองมุมก็เกินไปแล้วมันก็คงไม่ใช่ ก็เลยได้ความมาว่าแสดงว่า B เนี่ยต้องเป็นมุมที่อยู่ใน quadrant หนึ่งเท่านั้น เป็นมุมเล็กๆ มุมไม่ถึง เก้าสิบ องศาเนี่ยมุมเล็กๆ เพราะฉะนั้นก็ไปต่อในเมื่อเรามีค่า sin b และเป็นสามส่วนห้า เพราะฉะนั้นเราก็สามารถวาดสามเหลี่ยมขึ้นมารูปหนึ่งเพื่อช่วย หาอย่างอื่นได้ด้วย ถ้า sine b เป็นสามส่วนห้าจริง ก็แสดงว่าถ้าเรามีมุม b อยู่ตรงนี้ ค่า sine นี่ปกติมันจะเป็นข้ามหารฉาก แสดงว่าข้ามหารฉากต้องมีค่าเป็นสามส่วนห้าก็แสดงว่าตรงข้ามก็คือตรงนี้สามเราเรียกตรงนี้ว่าตรงข้ามเพราะมันตรงข้ามกับมุม ตรงนี้ก็เลยเป็นสามหารด้วยฉาก ฉากมันอยู่นี่ ตรงข้ามกับฉากคือตรงนี้ ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นห้าเพราะฉะนั้นด้านที่หายไปก็พีทาโกรัสธรรมดามามีห้ามีสามตรงนี้ก็เป็นสี่อยู่แล้ว ก็เลยได้สามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านของ B นี่ครบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าถาม sine sine นี่เรารู้อยู่แล้ว ถ้าถาม cos เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ด้วย ถ้าถาม cos นี่จะเป็นชิดส่วนฉาก ชิดก็คือแปลว่าอยู่ติดกับมุม ถ้า B มันอยู่นี่ ชิดกับมันก็คือเลขสี่ ก็เลยกลายเป็นชิดส่วนฉากก็สี่ส่วนห้า ได้ตัวนี้เก็บไว้ด้วย แล้วทีนี้คำถามไปถามหา cos c อ่ะ cos c จะไปยังไงดี ก็เนื่องจากว่าเรารู้มาแล้วว่ามุม A บวกกับมุม B บวกกับมุม C เนี่ยต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แน่ๆ ที่เรารู้มา เพราะฉะนั้นก็แทนค่ามุมมุม A เข้าไปหน่อย มุม A ตัวนี้รู้อยู่แล้วว่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แน่ๆ ก็ย้ายข้างมา จะได้ว่ามุม C ที่ว่าก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เหลือ หกสิบ องศา ลบกับมุม B นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้คำถามไปถามหา cosine ของมุม C ซึ่งก็คือ cosine ของ หกสิบ องศา ลบกับตัว B ตัวนี้ ก็มาถึงปัญหาตรงนี้ต่อแล้วว่าอ่ะจะหา cosine ของ หกสิบ ลบ B ได้ยังไง อันนี้ก็หน้าตาคุ้นๆ เหมือนจะต้องใช้สูตรนี้ด้วย เราเคยมีสูตรเรื่อง cosine ของผลบวกหรือผลต่างก็ได้ของมุม สมมติเรามี cosine ของ x บวกกับ y cosine x บวก y ก็ตามสูตรจะเป็น cos cos ลบ sin sin สังเกตว่าถ้าตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ ต้องระวังดีๆด้วย นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดตรงนี้เป็นลบกัน เครื่องหมายตรงกลางก็จะเป็นบวกด้วย นั่นเอง ซึ่งก็เทียบกันได้เลย cos x ลบ y ก็เหมือนกับ cosine หกสิบลบ b เห็นชัดเลยว่า x ก็เหมือน หกสิบ องศา y ก็เหมือน b นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็กระจายโดยใช้สูตรนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะกลายเป็น cos cos ตรงกลางเป็นบวก แล้วก็ sin แล้วก็ sin ที่เหลือก็แทนค่าที่เรารู้มา อย่างเช่นว่า sin b sin b เป็นสามส่วนห้ามาจากตรงนี้ sin b ตรงนี้สามส่วนห้า sin หกสิบนี่อ่ะทุกคนรู้กันอยู่แล้ว root สามส่วนสอง cos b ก็เอามาจากตรงนี้ cos b เพิ่งได้มาจากสามเหลี่ยม cos b เป็นสี่ส่วนห้าก็ใส่ตรงนี้สี่ส่วนห้าแล้วก็โค้ด cosine หกสิบตัวนี้ก็ได้หนึ่งส่วนสองก็คิดเลขมา สุดท้ายคำตอบก็เลยตอบสี่บวกสาม root สามส่วนสิบ